เนี่ย โพสทางมันยากแบบเนี้ย เนี่ยเราถึงตรงนี้ก็เป็นมุม ตรงนี้โล่งไปแล้ว ตรงนี้ก็รกอยู่เลย เฮ็ด
นู่นปลาตัวเริ่ม
ลงมาจับเลย
ตาย
เป็นไรตาเขี่ยดูดิ
ลงซื้อมาปล่อยมันหน่อย
อืม
ลองมาปล่อยมันตาย
แหม่ส่งให้ดีๆก็ไม่
มันไม่คุ้นกัน
มัน
ส่ง
นะ
เหนื่อย
ปล่อยมันเถอะมันไปลองดูแล้วไม่คุ้นกันนะ
อืมนอกน้ำไง
มาแม่อนุบาลก่อน
ดูดิ เห็นนะ
ไม่มีออกซิเจนนะ
อืมปล่อยมัน
แล้วมีกังหันปล่อยตีน้ำอ่ะ ที่มันหมุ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 นนะตีน้ำให้ฟองอ่ะ
ทำไม
ไปแล้วแกมืดแล้ว
มันเดิน
ไป เอาโยนไปตรงนี้แหละลูกกับพ่อถ่างต่อตรงนี้
มันบินเอ้ยมันมันเลื้อยมันมันว่ายขึ้นมาหายใจไม่เป็นเหรอ
มันแก่ เฮ้ยโบ๊ทหยิบมาว่าจะมาปิด
มันบินมันเลื้อย
วางโยนโยนไปเถอะเดี๋ยวเข้าไปเลย
พิมพ์ไก่พ่อ พ่อไก่พ่อ
บอกมันเถอะ
ไม่โง่จริง
ลอยอะไรคุณเนี่ย
พ่อขุดไว้เองอ่ะพ่อจะปลูกต้นกล้วยตอนแรกอ่ะ
ว่ามีตัวเงินเอ้ยนอนกันตรงนี้เหรอ ไม่นอนในมุ้งอะ
งั้นมันก็มาตัวก็นอนในมุ้งเนาะ
หายเปล่าวันเนี้ย
ไม่หาย
หายได้ตัวแล้วแต่เดียว
เอาคืนพ่อต้องคอยดู ตอนแรกมีสิบห้าแล้วก็หายไปสองเหลือสิบสาม
สิบห้าอะไรเหลือสิบสามสิบสามสิบสองเนี่ย
เป็น
แล้วพักหนึ่งเหลือสิบเอ้าไอ้เหี้ยไก่กูก็ไม่ได้ตายนี่หว่า
เป็นสิบ แล้วก็เป็นเก้าแล้วก็เป็นแปดไม่ตายทั้งตัวเลยนะ
เหรอ หายไปทีละตัวละตัว
หายทีละสองตัวก็เคยนับได้สิบห้าเอ้าเป็นนับทีมันเหลือสิบสามวะ นับทีเหลือสิบเอ้า
ตัวเงินตัวทองมาเอาไปเปลี่ยนค่ะ
มันต้องมีขนเลยขนต้องหลุดดิ ใช่ไหม
ข้าไปไว้ตรงอื่น
โอ้เหนื่อยเลย
ไม่ได้ปิดห้องระวังตัวอะไรเข้า
ไม่มียักตัวอะไรตีจิ้งจกอย่างเดียวเนี่ยปิดก่อนเนี่ยจิ้งจกเข้า
เออ
ปิดไฟก่อน ฮะ เออรถรถเข็นใช้ได้แล้วนะหัวเข็นได้แล้วน่ะ แกเข็นลองเข็นไปดิ เข็นได้จริงหมุนได้เข็นได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ทำไมรู้ลองเข็นเล่นดูดิ ไม่หนักว่าเข็นนะทิ้งขยะได้ ให้ทิ้งขยะได้นะ เหนื่อยป่ะลองดูดิลองเข็นดูดิ
หมดเลย
ลองเข็นดูดิ
พ่อจะพูดทำไมขยะเนี่ย
เข็นได้ป่ะ
ได้สิ
เออป่ะเข็นไปเลย
ฮะ
ระวังมันชนกับดินเข็นไปเลยเข็นข้างหลังไว้เกต้องอยู่ข้างหน้ามันเว้ย เกต้องลากไปเอออย่างนั้นน่ะ เห็นป่ะเห็นได้นะ
เอาเอาตรงไหนเก็บอ่ะ
หนูจะดันหนูต้องยกขึ้นมาอย่าให้เหล็กมันโดนพื้นดิมันก็สะดุด
เอาเก็บตรงไหน
อ่ะ มันมันไม่มีที่เกี่ยวไง ยังไงอะ
มาหมายถึงอันเนี้ยรถถ้าหนูเอาไปอะหนู
เออก็วางไว้หน้าบ้านเลยลูกจอดไว้หน้าบ้านเลย
เอาเร็วๆดิ
ครับปิดประตูไม่ปิดเลย
ดิดิ
โอ้โหทำไมไม่มีวางหอจะตามมาก็ได้นะกินน้ำดุด ก็ตามไปก่อนนะปะ เดี๋ยวลงคลิปวันนี้เลย เดี๋ยวลงคลิปเครื่องนี้วันนี้ เอาเห็นปะ นี่ต้องถางตรงนี้อีกเนี่ยเมื่อวานนั้นถางแค่ตรงทางเดินไปหน่อย กับตรงทางเนี้ย เข็นไหวปะเนี่ย หนักปะ เขียว เขียวไปไงเป็นไง อ่าเดี๋ยว
มาเย็นเนี่ยมันดมประตูมันออก อยากออกบ้างไหมเย็น
เดี๋ยวมานั่งรถเกียร์ไง มานั่งรถเกียร์เลย ไอโด วัน
ไอ้จิ๋วปุย
เดี๋ยวมันขู่อีกไปดีกว่า เฮ้ย แกล้งกันเลยแต่ขยะไปทิ้งเลย
โห เพิ่งเหนื่อยมา
ตัง ตัง เอารักเลยเหรอถึงประตูเอ้ยรักตัง มาอยู่ค่อยปล่อยมันเถอะปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
เรียกจิ๋ว
ปล่อยมันไป
เมื่อกี้ใครเรียกจิ๋ว
เลขตังปล่อยมันไปโอ้รัก เออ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 ตัง
หลากู ปะปง
กลับป่าเกตปะ
ปัง
กลับป่าเกต
ใจยังกัง
เออรัก
พอถ่ายเนี่ยดังปะ
ตังมา มันรักพ่อมากกว่าว่ะ เฮ้ย ไปแล้วแสบตาแล้ว นี่
พัดลมไม่เปิด
หมูแดงอะหมูแดงมาดิ พ่อไปอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยคันด้วย ให้หมูแดงหมูแดง
อันนั้นจักรแลน
จักรเล่น
จักรแลน
เมื่อกี้ จักรเล่น
ตัวน้ำตาล
จักรเล่นเอาละ